สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็ม Chainsaw Man ในตอนที่ 197 หรือว่าตอนล่าสุดนะครับผมจากในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็เหมือนจะได้รู้ตัวจริงของสาวนักเรียนใหม่ที่ได้ย้ายมาที่โตเกียวนะครับผมว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นปีศาจแห่งความตายแล้วท้ายตอนเนี่ยก็ได้มี Chainsaw Man โผล่มาแต่ว่ารูปร่าง Chainsaw Man คือแปลกมากนะครับไม่น่าจะใช่ตัวจริงแน่นอน พอเปิดมาในตอนนี้เด็กนักเรียนผู้ชายที่อยู่กับเด็กใหม่คนนี้เนี่ยก็ได้บอกนะครับว่านี่มันเชนซอแมนไม่ใช่เหรอเชนซอแมนก็ได้เตือนไอเด็กหนุ่มเนี่ยนะครับว่าไอหนุ่มน้อยฉันเนี่ยจะช่วยเธอเองไอหนุ่มน้อยคนนี้ก็บอกว่าอย่าทำอะไรเด็กผู้หญิงคนนี้นะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นเองแต่เชนซอแมนก็ไม่ฟังอะไรนะครับเชนซอแมนเนี่ยก็ได้กระโดดมาพยายามโจมตีใส่เด็กผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เลยบอกว่าขอชมฝีมือหน่อยนะว่าจะเก่งแค่ไหนและเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ตั้งท่านะครับผมเป็นเหมือนมวยสากลแล้วก็ต่อยสวนกลับไปแต่ได้ว่าแขนของเธอเนี่ยก็ขาดนะครับเพราะว่าโดนเลื่อยยนต์เฉือนไปแต่เธอเนี่ยก็มีการสวนกลับโดยการพยายามเตะเข้าที่ก้านคอแต่เชนซอแมนเนี่ยก็ฟันขาเธอจนขาดแล้วก็ฟันตัวเธอจนขาดครึ่งไปนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยก็สู้ไม่ได้เลยเชนซอแมนเลยบอกว่าเอ้าทำไมง่ายจังเนี่ยใช่ยายนี่จริงๆงั้นเหรออ๋อใช่งั้นเหรอเออใช่ก็ใช่เพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยผิดพลาดนี่นะดูเหมือนว่าไอตัวเชนซอแมนเนี่ยมันกำลังคุยอยู่กับใครก็ไม่รู้เชนซอแมนที่เห็นเด็กหนุ่มคนนั้นมองเชนซอแมนด้วยความหวาดกลัวเชนซอแมนเลยบอกเด็กหนุ่มคนนี้ว่าฉันคือเชนซอแมนฉันเนี่ยเป็นร่างแห่งความยุติธรรมเพื่อมาปราบปรามปีศาจหน้าที่ของฉันก็คือการมาหยุดคำทำนายหน้าที่ของฉันก็คือมาหยุดมหาคำทำนายของนอสตราดามุสที่ใกล้จะมาถึงยายนี่เนี่ยคือปีศาจที่ชั่วร้ายมากๆที่รับบทตามคำทำนายเพื่อมาทำลายมนุษยชาติแต่เด็กผู้ชายคนนี้ก็ไม่เชื่อนะครับบอกว่านายทำอะไรไปเนี่ยนายฆ่าคนนะเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็แค่มนุษย์ธรรมดาที่มีนิสัยแปลกๆเท่านั้นเองเชนซอแมนเลยบอกว่าไม่ใช่หรอกฉันเนี่ยไม่มีทางพลาดแน่ๆยายนี่แหละเป็นพวกปีศาจที่ชั่วร้ายสุดๆเพราะว่าในตัวฉันเนี่ยมีปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมอยู่ฉันคือเชนซอแมนซึ่งตรงนี้ดูเหมือนว่าตัวปีศาจที่กลายร่างเป็นเชนซอแมนเนี่ยกำลังถูกปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมควบคุมอยู่นะครับที่เขาคุยว่าเออเนี่ยผิดไม่ผิดคนแน่นะก็น่าจะคุยกับปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าปีศาจแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยมันมักจะไปทำสัญญากับคนนู้นคนนี้แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยทำในสิ่งที่มันต้องการนะครับแล้วก็บอกว่านี่คือความถูกต้องดังนั้นเชนซอแมนที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ก็น่าจะเป็นใครสักคนที่กำลังถูกบงการโดยปีศาจแห่งความเที่ยงธรรม ซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้ที่ได้ฟังคำแก้ตัวของเชนซอแมนว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนร้ายเขาเป็นพวกพยุงความยุติธรรมเด็กผู้ชายคนนี้ก็ยิ่งไม่เข้าใจไปใหญ่นะครับว่าเมื่อกี้แกเพิ่งฆ่าเด็กนักเรียนสาวไปแกยังมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้พดุงความยุติธรรมอีกเหรอฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าแกพูดเรื่องอะไรอยู่แต่ทว่าในตอนนั้นเองแขนของเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ถูกตัดขาดไปเนี่ยก็ได้เอื้อมมาจับขาของเด็กหนุ่มคนนี้เชนซอแมนเนี่ยเลยพยายามตะโกนบอกว่าอันตรายแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยก็โดนดูดเอาพลังชีวิตบางอย่างไปนะครับผมจนเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยมีสภาพแก่งอมแล้วก็เหมือนตายไปเลยส่วนเด็กผู้หญิงคนนั้นที่คาดว่าเป็นปีศาจแห่งความตายเนี่ยก็ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาเป็นเหมือนเดิมเชนซอแมนเลยบอกว่าเห็นไหมล่ะนี่ไงมันสูบพลังชีวิตฟื้นฟูจากความตายมันเป็นปีศาจสาวอย่างที่คิดจริงๆซึ่งปีศาจสาวตัวนี้ที่ฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้แล้วก็ได้มีการวิเคราะห์การต่อสู้เมื่อกี้นะครับว่าทำไมเธอถึงแพ้เธอก็ได้วิเคราะห์นะครับว่าไอปีศาจเชนซอแมนเนี่ยมันมีศูนย์กลางการตั้งท่าที่ช่วงล่างนะครับเป็นคล้ายๆกับคาราเต้ปนกับมวยนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดดูจากระยะการกระโดดของมันเนี่ยดูเหมือนว่าไอเชนซอแมนตัวนี้มันจะถนัดโจมตีแค่ด้านล่างเท่านั้นเมื่อเธอวิเคราะห์เสร็จเนี่ยเธอก็ได้ท้าเชนซอแมนอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเชนซอแมนฉันขอเวลาแค่3วิในการจัดการคุณและเชนซอแมนกับเด็กผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งเข้าใส่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ถูกฟันตัวขาดกระจุยไปอีกรอบหนึ่งพร้อมกับร้องไห้แงนะครับแล้วก็บอกว่าช่วยด้วยยกโทษให้ฉันทีเชนซอแมนก็ได้หันมาพูดว่าทำไมยายนี่มันอ่อนจังแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมังงะเชนซอแมนในตอนที่197 สรุปใช่ปีศาจความตายจริงๆหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าดูจะอ่อนมากๆหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเธอเพิ่งลงมาจุติที่โลกอาจจะยังไม่ได้เอาพลังทั้งหมดของตัวเองออกมาหรือเธออาจจะแค่เป็นคนที่แบบปั้มๆเป๋อๆนะครับผมที่แบบต่อสู้ก็ไม่ค่อยจะเป็นแต่คือชอบทำเป็นเก่งวิเคราะห์คนอื่นนะครับว่าคนอื่นเนี่ยต่อสู้ด้วยกระบวนท่าแบบนู้นแบบนี้แล้วก็คิดว่าจะแก้ทางได้แต่สุดท้ายก็โดนฟันตัวขาดเลยก็มารอดูกันต่อไปนะครับผมว่าทีเด็ดของสาวน้อยคนนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่เพราะว่าระดับอาจารย์ฟูจิโมโตะแล้วน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้เราได้อย่างแน่นอนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ